คือเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาสานแล้วแล้วเฮาก็เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้เกียมที่ว่าเอาลงเด้อ เนาะ <laughs> นี่เฮาก็จะได้สานหางๆแบบนี้แหละพี่น้อง สิได้เอาลงแบบนี้แหละ นี่เฮาก็สิได้ลอดไปทางเทิงก่อนเนาะ เฮาสิได้เบิ่งว่าเฮาสิใส่จุดใดจุดใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าวลงฟ้าวลง อุ้ย ลอด สบายดีเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้มาพบกับบ่าวอ้วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ งัวกินหญ้าอยู่ทางหลังเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนสิได้นำพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่เนาะ ก็คือเฮาจะมาเบิ่งวิธีที่ว่าเฮาจะเฮ็ดแบบ เฮาจะมาโตงเอาปลาเนาะ เพราะว่าฮอดที่ว่าฤดูกาลเนาะ ที่ว่าเดือน 8 เดือน 9 เนาะ ปลาหลังจากที่ว่าเดือน 6 เดือน 7 มันฝนตกแล้วปลาจะขึ้นมาวางไข่วางหยังแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าน้ำมันแห้งลงแล้วปลาก็จะลงเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็สิได้มานำพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าวิธีการหาปลา ของ แถวบ้านบ่าวอ้วนเนาะ มันจะมีแบบใดเนาะ ก็คือมื้อนี้ เฮาก็จะได้มาแปลงบ่อนที่ว่าเฮาจะหาปลาเนาะ นี่ ตอนนี้ก็ ทางเขาเจ้าก็เริ่มจะแปลงเนาะ แต่เฮาก็ได้แปลงมาตอนเช้าหน่อยหนึ่งแล้วล่ะเนาะ นี่เฮาก็จะได้เกียมตัดเป็นไม้ไผ่ไม้หยังนะนี่ ตัดอยู่นี่ เฮาจะตัด เฮาก็จะมาตอกมาแปลงเนาะ เฮาจะไปเบิ่งนำกัน อยู่มอๆ เลยพี่น้องเนาะ นี่ น้ำ ฝนตกเนาะ เมื่อกี้ฝนตก น้ำไหลมาเนาะ โอ้ สบายดีเนาะ
เจ้า สบายดีเจ้า
เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคการแปลงที่ว่าเฮาจะมาโตงเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น่ะ นี่ ตอนเช้าเฮาก็จะได้ตัดไม้มาแล้ว เฮาก็จะได้มาตอกมาแปลงเนาะ แต่ว่าเริ่มต้นเฮ็ดเนี่ยบ่าวอ้วนบ่ได้นะ แบบถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็เร่งอยากให้เฮาแล้ว สำหรับโครงหางเป็น แม่ใหญ่ที่ว่าจะค้ำมันเนาะ เฮาต้องได้ตัดไม้ใหญ่มาใส่ คันเฮาบ่ใส่นี่มัน เวลาน้ำไหลมามันจะหักเนาะ เฮาจะเป็นต้องได้ตัดเอาไม้ใหญ่นี่มาใส่ นี่เฮาก็จะได้ซอยกันนี่ มัดแปลงละเอียดเรียบร้อยแล้วก็จะได้สานแตะใส่เทิงตื่มเนาะ แต่ปองตอนนั้นนี่เฮาจะได้วางไว้เด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่อนที่ว่าเฮาจะเอา ตานางโตงมันมาใส่บ่อนนั้นเนาะ แต่เฮาก็ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ ก็หามาเฮ็ดตัวนี้ตามที่ บรรพบุรุษเฮาเคยเฮ็ดมาแต่กี้แต่ก่อนเนาะ ก็คือแต่กี้แต่ก่อนเขาเจ้าจะได้เฮ็ด เฮ็ดนี่จะได้เฮ็ดหมด ตันหมดแล้วจะเฮ็ดเป็นฮาง ขึ้นทางเทิง แต่มันได้ใช้ไม้หลายโพดเนาะ ได้ใช้ไม้หลายแล้วเฮาก็ มาเดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้เฮ็ดแบบ ห่างๆ แบบนี้ไป เฮาก็จะได้ สานแตะใส่เทิงมัน ว่าสมัยตะกี้เขาเจ้าจะใช้สานเป็นฮามมาแล้วจะใช้ไม้นี่สานเป็นซ้อน เป็นซ้อนนี่ตรง แต่เดี๋ยวนี้มานี่เขาเจ้านี่มีแบบสานตาหน่าง ตาหน่างตรงเลยพี่น้องเนาะ คือวิ่งแล้วเนาะ เฮาก็คอยติดตามรับชมกันไปในการเฮ็ดจังหวะใดแบบใดเนาะ เฮาก็จนกว่าว่ามันสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา มัดเชือกมานะ เชือก นี่ เฮาจะได้ใส่เชือกตัวนี้เนาะ เชือกนี่พันไปตามพื้นมันพี่น้อง มันมีแม่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ใส่ไม้แห้ง ถ้าบ่มัดนี่มันจะหักเนาะ เฮาต้องได้มัด มัดเพิ่มความแข็งแรงให้มัน แข็งแรง มัดดีเด้อ มันบ่ดีมันขาด ตัดสองอัน สิได้ แจพี่คนตอกหมดละ ตอกแน่นแล้ว ตอกเต็มบ่ คือว่าหลวมๆ มือ ฮะ เออ เพียงนี่ก็ได้ เฮ็ดเพียงตัวนี้ล่ะ แต่ว่าได้ตัดออก จังนั้นเฮาสิได้ตัด ตัด ตัดออก ฮะ เฮ็ดส่ำกันแหละ แต่มันเฮ็ดเพียงกันไปหมดเลย แต่อันน่ะ ຄືບໍ່ໃສ່ນີ້ ນີ້ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຕົວນີ້ກ່ອນນະເນາະ ໃສ່ແລ້ວແປງດີໆກ່ອນເນາະ ໃສ່ແປງນີ້ດີໆກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍໃສ່ເບື້ອງນີ້. ຕົວນີ້ ເອົາໃສ່ຕົວນີ້ເລີຍນີ້ນະ. ເອົາໃສ່ ມັດເລີຍ ໃສ່ເທິງນີ້. ກາຍໄປ. ເອົາ ຈັບ ເອີ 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 ເພາະເວລາເຮົາມາກາງ ຫຼືວ່າມາຢາມມັນສະບາຍ.
ຖາກລົງເລີຍນະ ນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄຫຼນະ.
ເອີ ບັກ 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 ບັກດີໆ ບັກຊື່ໆ ໂອ້ ບໍ່ຕ້ອງໄປຟັນເຊືອກ. ຄືນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເອົາເຊືອກນີ້ມັດຖາກໄປໝົດແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ເອົາຄ້ອນນີ້ມາຕອກສອບຕື່ມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ລະຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປແທກ ແທກເອົາໄມ້ທີ່ວ່າຈະມາສານແຕະໃສ່ເນາະ ເຮົາຈະສານແຕະຫ່າງໆໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າມັດໄວ້ໝົດແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ໄປແທກ ຈະໄດ້ແບ່ງກັນເນາະ ພາກສ່ວນໜຶ່ງກໍຈະໄດ້ຕອກສອບ ບ່ອນໃດບໍ່ແໜ້ນເຮົາກໍຕອກໃສ່ ບ່ອນໃດຫ່າງເຮົາກໍຈະເອົາມາໃສ່ຕື່ມກໍໃສ່ເນາະ ບ່ອນໃດທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມັດບໍ່ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ມັດຕື່ມ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ໄປເອົາໄມ້ມາແທກເນາະ ແທກແລ້ວເຮົາກໍຈະສານແຕະໃສ່ເນາະ. ເຮົາກໍຄ່ອຍເບິ່ງນຳກັນຕໍ່ໄປລະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສຳເລັດມາ ມັນຈະເປັນຮູບຮ່າງຂອງມັນຈະເປັນແບບໃດເນາະ. ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໄປແທກເນາະ ເຮົາຈະແທກດ້ານນັ້ນກ່ອນເນາະ ແທກແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ມາຕັດ ຕັດແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ມາຜ່າເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຜ່າແລ້ວ ເຮົາກໍຈະໄດ້ສານແບບນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະໄດ້ສານຫ່າງໆແບບນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຄັນເຮົາເອົາໄປໃສ່ແລ້ວ ມັນຈະມີໃບໄມ້ຂີ້ເຫຍື້ອຫຍັງນະໄຫຼມາປາດ ມັນຫາກຊິຕັນຂຶ້ນເອງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສານແລ້ວໆ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ເອົາໄປໃສ່ ໃສ່ແລ້ວເຮົາຈະແປງດ້ານນັ້ນມັນແລ້ວສຳເລັດແລ້ວ ເຮົາຍັງຊິໄດ້ມາແປງດ້ານນີ້ເນາະ.
คือเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาสานแล้วแล้วเฮาก็เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้เกียมที่ว่าเอาลงเด้อ เนาะ <laughs> นี่เฮาก็จะได้สานหางๆแบบนี้แหละพี่น้อง สิได้เอาลงแบบนี้แหละ นี่เฮาก็สิได้ลอดไปทางเทิงก่อนเนาะ เฮาสิได้เบิ่งว่าเฮาสิใส่จุดใดจุดใดเนาะ เดี๋ยว ฟ้าวลง ฟ้าวลง อุ้ย ลอดไปจะเป็นลักษณะของการใส่เนาะ เฮาจะใส่เพียงตัวนี้เด้อ ใส่มันเพียง จะได้อันนี้เนาะ จะใส่เลย ให้มันเพียงดีเลยพี่น้องเนาะ เฮาใส่นะ
ต่อลง
ใส่ให้มันเพียงตัวนี้
พามาต่อลง
เดี๋ยวนะ เฮายับมันเพียงตัวนี้ก่อน แล้วเฮาก็สิได้เอาไม้ตัวหนึ่งใส่นี่ตึม แนบมันลงเนาะ ใส่ตีเพะเนาะ เฮาต้องไปยับเอามันออกเนาะ ให้มันเด้ง ใส่นอกติ ให้มันเด้งลงไปเอาเนาะ นี่ จะได้เอาหอกสานเพิ่มเติม
ต่อ ต่อ
ตามใดมีขี้เหงื่อ คานขี้เหงื่อหยังมันก็จะตันเองเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมดมื้อเลยพี่น้อง เฮาได้มาแปลงตัวนี้นะ แบบปฐมบูฮานเลยพี่น้อง วิธีที่ว่าหากินแบบดั้งเดิมแท้ๆ เลยพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาประกอบใส่ตัวด้านนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่กะพอดีสานด้านนี้แล้วเนาะ เฮาก็จะได้เอาลงที่ว่าใส่เป็นด้านนี้เลย
ตอกอ่ะมาห้องบนตัดนี่
หลังจากที่เอาใส่แล้วเราก็จะได้แปลง ลืมแต่เราจะได้เอาขี้ดินหรือว่าหมากหินนั่น เต็งตามพื้นตีนแตะนั่นเนาะ ตีนแตะเพราะว่าใส่บ่ให้น้ำนั้นคดบ่ให้มันเป็นรู ให้มันลดลงอยู่ทางเทิงนะพี่น้องเนาะ
ขับไปตรงนี้เอานะ มาขึ้นมาขึ้น ไม่เพื่อพันเพื่อหันนี้มันนะ ไว้มาใส่นี่โอ้ ไปจะแนบไม้นี่โอ้ เอามา
แหมลงแล้วเนาะแผ่นที่สอง เอาหยับมาเติมบ่ได้ มาให้มันเที่ยงเดี๋ยวนี้ โอ้หลายพด
คนตอกเอา
คนต่อเข้ามาเนาะ <laughs> คนต่อเข้ามาเอา โอเคได้แล้วสำนั้นนะ เราก็จะได้เช็ค จักหน่อยจะได้เช็คเบิ่งพื้นมันเนาะ จับเบิ่งพื้นมันรู้เจ็บบ่
อืม
เจ็บแล้ว ว่าเจ็บดีแล้วเนาะ โอเค นี่เขาก็จะได้เอาไม้เนี่ยใส่เติมใส่แล้วก็จะได้เชือกมัดเนาะ ตัวนี้แหละไม้นะพี่น้อง นี่ ไม้ตัวนี้นะ ใส่นี่แนบเติม ใส่แนบกับตัวนี้เลยพี่น้องนะ
เอาลูกมาใส่
บ่ให้ ฮะมัดเชือกมัดตัวนี้ไว้นี่นะ
ตอกตรงนี้กัน ผมจำเชื่องมันนะ
เนาะ ใส่แล้วเฮาก็สิได้เอามาหินเนาะ หินมาผ่านเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้สับได้ขุดลงเนาะ เฮาก็จะได้เอาไปเต็งเนาะ นี่ มาหินไปเต็งนะพี่น้อง ใส่ตีนมันเนาะ นี่ ใส่ตีน ใส่พื้นมัน ใบน้ำขอดตีนเนาะ เอาเลย
เที่ยงหลายปลาสิบ่มาที่ เอาฟันอันหนึ่งไหลมา อันหนึ่งไหลมาอยู่นี่
บ่ฮู้เรื่องเลย
เหลือไปเลย เหลืออยู่นะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า การแปลงที่ว่า
เอานี่
บ่อนที่เฮาจะกางโตงเอาปลาเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะ ก็ถือว่าเฮาใช้เวลามื้อหนึ่งเลยพ่อแม่พี่น้อง สามสี่คนเนาะ ก็ถือว่าลุยกันเต็มที่เลยพี่น้อง คันบ่ลุย บ่ฮ่วมแฮงฮ่วมใจก็คงจะบ่สำเร็จเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเฮาจะได้ใช้เวลาเป็น 2 วันถึง 3 วันเนาะ ที่ว่าเฮาจะเฮ็ดให้มันแล้วเนี่ยนะเนาะ แต่มื้อนี้เนี่ยเฮามานี่ เฮาเฮ็ดได้ด้วยกันสี่คนนี่จะมื้อหนึ่งแต่ว่าสำเร็จเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้รอท่า แต่ว่าคันฝนตกน้ำหลายกว่านี้ตื่ม เฮาก็จะได้มาเอาโตงมันมาโตงเนาะ เอาโตงมาโตงพี่น้อง ก็คือเฮาจะโตงใส่บ่อนปองนั่นแหละเนาะ แต่นี้เฮาจะเฮ็ดหางไว้ มื้ออื่นมื้อฮือเฮามาเบิ่งนี่ ถือว่าจะเป็นขี้เหงื่อ จะเป็นใบไม้นี่ปานใส่หมดแหละ ตามที่ว่าโตที่ว่าเฮาสานเป็นหางๆ แบบนั้นเนาะ เฮาก็คอยรอลุ้นกันเนาะ เพราะว่าขั้นตอนที่ว่าเฮามาแปลงนี่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ยังแต่ว่าเฮาจะมาโตงกันว่ามันสิมีปลาล่องมาถืกหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คอยรับชมกันในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เก็บภาพเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็สิถือโอกาสนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ค่อยพบกันในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง